ที่ร้าน
อ๋อทางนี้
อันนี้ตอนพับมันดูดเข้าไปข้างรถได้เลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ
ไอเนี่ยนะเสาเนี่ยเก็บได้หมดเลย
ใช่ ค่ะ คือตัวกันสาดเนี่ยเราจะมีหลายแบบก็คือแบบสไลด์ลงมาอย่างเดียวหรือว่าจะแบบมีขาตั้งแล้วก็มีแบบยึดได้ด้วยค่ะ
อืม อือฮึ อืมจริงๆแล้วก็คือมันเป็นอุปกรณ์ของรถเลย
ใช่ค่ะ จะมากับในตัวรถเลย
อันนี้เขาเอาอะไรนะเขาเอาของมิตซูใช่ไหมทำ
Mitsubishi Triton ค่ะ
คือ
เป็นแบบ 4 wheel drive แล้วก็เอาตัวรถ
เป็นจับมือกับมิตซู
ไม่ค่ะอันนี้เป็นรถต้นแบบเราเอารถ Mitsubishi Triton นะคะมาทำก็คือจะใช้วัสดุของทาง
อ่าฮะ อ่าฮะ อืม
Dometic ที่เป็นแบรนด์ของประเทศสวีเดนนะคะแล้วก็เอามาออกแบบ
อืม ก็คือ มีแต่มิตซูอย่างเดียวที่เห็นที่มีรุ่นมิตซูอย่างเดียว
ตอนนี้มีรุ่นเดียวค่ะ
ยังไม่มีพวกโตโยต้าไม่มีอะไรเป็นมิตซูแต่ว่า
ใช่ยังค่ะอันนี้มีแค่รุ่นเดียว
อันนี้ถูกกฎหมาย
ถูกกฎหมายค่ะ
จดทะเบียนเรียบร้อย
พร้อมจดทะเบียนออกได้เลยใช่ค่ะ
สามารถวิ่งบนถนนได้เลย อืม แล้วภาษีนี่เขาคิดยังไงครับภาษีเหมือนรถกระบะหรือว่าเขาคิดตาม
ภาษีเนี่ยจะเป็นเหมือนแบบรถสี่ประตูค่ะ
รถกระบะ4ประตู
ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตัวป้ายที่ได้เนี่ยก็จะเป็นรถเฉพาะกิจ Motorhome ป้ายดำ
ป้ายดำก็เป็นเหมือนรถเก๋ง
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่ว่าจ่ายภาษีเหมือนรถกระบะ4ประตู
ค่ะ
คิดตามซีซีอันนี้มันกี่ซีซีไม่รู้
ใช่ค่ะ 2,400 ซีซีค่ะ
2,400โอเคก็ปีละประมาณ2,000กว่าบาท
181แรงม้า
โอ้โฮ
ขึ้นไปดูด้านบนได้นะคะ
ถ่ายไปหมดแล้ว <chuckles> คันเท่าไรครับเนี่ย
อ๋อ 2,450,000ค่ะ
2,400,000ได้อย่างงี้เลยคือได้อย่างงี้
ได้อย่างนี้เลยใช่ค่ะ
แล้วก็มีรับประกันด้วยเหมือนกับรถยนต์ทั่วไป
รับประกัน1ปีหรือว่า 30,000โล
ได้อย่างงี้เลยคือเตากงเตาแก๊สได้อย่างงี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างได้อย่างนี้เลยก็คือห้องน้ำตู้เย็นไมโครเวฟเตาปิ้ง
ข้างใน โอ้ได้อย่างงี้เลย อ๋อใช่มี เห็นแต่ว่าไม่มีทีวี
ใช่เตาอบทีวีไม่มี
ไม่มีแต่มีที่ติด
ค่ะ
มีห้องน้ำมีอะไรอย่างงี้เลย
ใช่ค่ะ
เอ๊ะแล้วน้ำนี่เราทำไงเราต้องดูดเข้าไปก่อน
น้ำเนี่ยเราจะต้องไปต่อกับจุดจ่ายน้ำไฟด้วยเหมือนกันค่ะไปต่อที่จุดจ่ายไฟ
อา อ๋อแต่ว่าต้องดูดขึ้นไปข้างบนก่อน
ต่อเข้ามาได้เลยค่ะ
ต่อเข้ามาได้เลยอืมมีน้ำสำรองอยู่ข้างบน
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ไม่ได้มีน้ำสำรอง
อ๋อต่ออ๋อหมายถึงเอาก๊อกต่อน้ำเข้ามาได้เลยอ๋อไม่มีถังสำรอง
ใช่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าถังในห้องน้ำอะค่ะจะมีแยกถังน้ำดีน้ำเสียให้
อืม
ค่ะ แล้วก็ตัวสุขภัณฑ์ก็จะแยกถังไว้ให้ต่างหาก
แยก โอ้โฮสุดยอด ครับ โอ้โฮ <chuckles> ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ